เด็กโขงเร็ว
น้องฟังเอาถ้าไม่รู้เรื่องก็จี้อยู่ ตาย
Hold me, let the river Jordan, and I wouldn't say the thing. You are my friend. Carry me like you were my brother. Love me like a mother. Will you be there? Worry to me when you hold me, well, when you scold me, well, lost when you find me. But they told me I'm meant to be faithful, but love is not able. If I tell the end, but I only human. Everyone taking control of me. Send that the world goes along to me. I'm so confused, will you chose me? You'll be there for me and caring not to bear me. Yeah, I'm only human. Show me, hold me. Yeah, I'm only human. Carry and carry me, hold me, oh, save me and hold me, please hold me. I'm only human. Hold Me, please hold me, hold me,
อย่างไรคะเด็กหญิงบิวตี้
น่ากลัว
ค่ะขอเชิญค่ะ
คู่กัน
จริงเหรอคะ
จริงๆจริง
อีกละ
อ้าว
จริงเหรอ
ไอ้นี่เนี่ย
ขอหมอนนี่ขอหมอน
ยืนยืน เลิกร้องไปสี่กะโหลกค่ะ
นี่ไม่ใช่แท็กซี่นะเอาใหม่ยืนยืน
ยืนนิ่งยืนนิ่งฟังคอมเมนต์ยืนนิ่งฟังคอมเมนต์เออ
ยืนนิ่งยืนนิ่งฟัง
ๆรู้สึกช่วงหลังๆอ่ะ นิวนิวตี้เริ่มเริ่มปลิเริ่มเริ่มปล่อยความรู้สึก feel เริ่มมาปุ๊บเนี่ยมัน
เริ่มอินแล้วนะ
มันทำให้เรารับสัมผัสถึงพลังที่ส่งมาได้อ่ะ
ร้องเพลงนี้แล้วมันสั่น
พอมันปลดปล่อยอ่ะหนูก็จะรู้สึกสนุกกับมันใช่ปะคะแล้วหนูก็จะรู้สึกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่คือพลังเพราะเรื่องโน้ตครูปอยไม่ห่วงหนูเป็นคนที่แม่นโน้ต
จบแล้วมันสั่น
อืม
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่แล้วมั่นมากแล้วก็ส่วนเสริม feeling หนูดีไง มันอยู่ที่ใจจริงๆเลยนะถ้าใจนิวตี้สู้ปุ๊บนิวตี้ทำได้หมดน่ะ พอหลังๆมามันใช่เลยเออเอานี้แหละเอานี้แหละเราชอบแล้วคือเราไม่ติอ่ะเราชอบ แค่นั้นจบอีกแล้วทั้งปีแล้ว
ชอบใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูคนชอบกว่าค่ะครูกบว่าไงคะ
คนชอบก่อน เออชอบชอบข้างหลังมากอะค่ะ
ใช่หนูก็ชอบข้างหลัง
เออแล้วทำไมข้างหน้ามันไม่มาเพราะมัวแต่อะไรจุกจุกจิกจิกใช่ไหม
มันต้องจริงๆหนูว่าเพลงนี้มันมองคนดูไม่ได้เลยอะคือมัน
ใช่เพลงนี้ครึ่งแรกอ่ะก่อนจะโวยวายอะอยู่กับตัวเองแล้วส่งคือเหมือนฉันรู้ว่าฉันพูดส่งให้คนอื่นฟังอ่ะมันต้องตรงนั้นต้องมีพลัง
กดจิต
ค่ะ
พลังเหมือนตอนท้ายๆอะค่ะแต่แบบ
ค่ะ
เหมือนตอนร้องรวมกันน่ะส่งอย่างนั้นน่ะเออมันเนาะมันถึงจะออกแล้วเสียงอะก็เหลือเฟืออยู่แล้วมันเออพอมันกังวลแล้วแบบแอบเซ็ง
อืมไม่กังวลดิ
ก็นิดนึงคือมันร้องเพลงนี้แล้วมันรู้สึกว่าพอร้องจบมันตัวสั่นนะคะ
เชื่อมั่นในตัวเองเออ
ก็ต้องสั่นดิ
นั่นไงพลังออกมาแล้ว
มัน
เป็นเรื่องปกติอะค่ะลูก
ไง
มันอึดอัดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่คือชอบ
บอกแล้วว่ามันเป็น gospel gospel
ให้ความตื่นเต้นนั่นเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะ
มันไม่ได้ตื่นเต้นมัน
มันเป็นไรเป็นยังไงไม่รู้พลัง
มันสั่นนะคะ
อ๋อ
เขาเรียกสั่นสู้อะคุณต้องเป็นอย่างนี้นะคุณ
มาเหอะเป็นเป็นไปเลยช่างมันสั่นก็สั่นเด็กก็ส่งมันออกมา
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันสั่น
เออเรารู้สึกว่ามันพลังมันออกมา
ไม่ออกเลยอ่ะ
รู้แต่สั่นกลัว
อืม
สั่นสู้ไม่มีใครว่า
สั่นพลังมากกว่าแบบมันเหมือนอัดอยู่ข้างในอีกอะแล้วมันยังไม่ได้ออกมาอีกอะไรเงี้ย
พลังนั่นแหละ
ก็ตอนแรกร้องสะอั้นอั้น Hold me ก็ได้นะ Hold me
ดีแล้วค่ะจำจำความรู้สึกตอนหลังไว้ครึ่งหลัง
ไอ้ครึ่งหลังที่ว่าดีๆเนี่ยค่ะทำยังไงให้มันมันออกมาจนกระทั่งไม่ต้องอยู่ในเพลงก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยได้ไหม ครูรู้สึกว่านิวตี้ชอบแบบว่าถ้าไม่อยู่ในเพลงไม่มีดนตรีขึ้นมา นิวตี้จะเป็นแบบนั่งของนิวตี้อะลูกมันก็เลยทำให้พอเราแบบจะ concentrate หรือว่าจะทำให้คนรู้สึกเชื่อในเพลง
ช้า
ค่ะ
มันมาช้าไปหน่อย
ของเราอะ มันก็แบบว่าต้องโอ้ต้องเพลงมาทุกครั้งเหรอมันไม่ใช่อะบางครั้งเราทำในชีวิตประจำวันเราให้เป็นแบบนี้บ้างนะคะ
ต้องเป็นไฟแช็กไม่ใช่ฟืน
เออแล้วมันจะแบบว่ามันจะดูมันจะดูภาพแข็งแรงและ background เราเองมันมันเป็นตัวเสริมให้เราเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนึงมันเรามั่นใจขึ้นอะ
ฟืนไม่รู้แล้วใช่ไหม
นิวตี้เป็นคนมีของดีอยู่ในตัวแบบว่า
ใช่เก่ง
ครูยังอิจฉาเลยลูกพลังเสียงเราเนี่ยโหถ้าแบบขอได้สักขนาดนี้ครูแบบโอ้ทำอะไรได้เยอะเลยนะคะแต่อย่าไปดูถูกตัวเองสิว่าแบบว่าฉันมีอย่างนี้แต่ว่าฉันยังยังไม่ดีตรงนั้นยังไม่ดีตรงนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นเอาตรงจุดที่เราดีนั่นแหละค่ะเอามาขยายอีกให้มันดีขึ้นไปอีกนะคะภาษาของนิวตี้ครูจะสังเกตว่านิวตี้จะ
อืม
เอ่อจะเกรงเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ เจอภาษาอังกฤษเนี่ยแบบกับ week ที่แล้วเนี่ยคนละเทปคนละม้วนเลย <laughs> ตอนที่เป็นปามี่แบบว่าโอ้สู้ตายคำไหนมาเปิดมาคำแรกครูรู้สึกมันใช่เลย
Army
แต่เนี่ยกว่ามันจะเริ่มกล้าที่จะใช้ภาษาออกมาปุ๊บมันไปครึ่งเพลงเข้าไปละถูกไหมลูกงั้นตอนนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจทุกคนเขาร้องเพลงภาษาอังกฤษเหมือนกัน
Army
มันไม่ใช่ภาษาเราไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราแต่เราต้องดัดจริตออกมาเพื่อให้มันได้ภาษาของเขาของใครอีกคนอื่นๆนะคะแต่ว่าอ้าวในเมื่อเปิดโอกาสฉันทำฉันก็เต็มที่อย่าคิดว่าเราเป็นคนไทยมาร้องเราคือฝรั่งนะคะตอนนี้สมมุติว่าเราเป็นฝรั่งไปเรียบร้อยแล้วทำมันไปเลย ฝรั่งมันก็ยังมีตั้งหลายประเทศลูกมันก็ออกเสียงไม่เหมือนกันฉะนั้นจริงๆแล้วสำเนียงมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ ไม่เหมือนกันหรอก
เราก็เป็นของเราอย่าไปสนใจเราทำเต็มที่แล้วที่เมื่อกี้ครูฟังมามันไม่ได้แย่
เอาให้ฟังรู้เรื่องโอแล้วนะ
แต่มั่นใจอีกหน่อยเพราะครูรู้สึกว่าสิ่งที่ออกมามันไม่เหมือนกับตอนที่แบบว่าอ่าอยากฟังคำว่ารักกับตรงนี้มันไม่ใช่เลยมันแบบว่าก็จะออกมาแต่ละคำแบบว่าประดิษฐ์แล้วมันใช่ยังว่า
เออ
อืม
คิดก่อนมันถูกหรือยังให้มันเพราะหรือยังเลิกกังวล ครึ่งหลังมันยังทำได้ครึ่งแรกมันจะทำไม่ได้เหรอ
อืม
ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ไปคิดเองไปคิดเอง
ขอบคุณค่ะ
แกว่าไงคะ
พูดไปหมดแล้ว
คืออะไร
อยู่ที่ว่า
ดูหมดแล้วด้วย
ก๊อฟ
เอออยู่ว่าตอนเจลาจริงก็ต้อง
สงสารครูแกมมากเลย
อย่างเงี้ย
ว่าเชื่อว่ามันมาแน่ๆเลยเวลาจริงอะ
ไม่มันมา
ไอ้เนี่ยมันชอบมาตอนจริงอะ
วันนี้เขาต้องเพลงมาแล้วองค์ลง
พูดไปหมดแล้ว
แต่แบบทำให้เราลุ้นแต่ตอนนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
I'm only human แปลว่าอะไร
เออ
คะ
I'm only human น่ะที่ร้องอยู่
ฉันเป็นแค่คน
เออก็เป็นแค่คนไงจะให้มันถูกหมดเหรอ
อืม ใช่ อืม
ใช่ไหมคือก็เหมือนเหมือนเรื่องที่เราที่เกิดขึ้นอยู่กับเราอ่ะที่เรารู้สึกเลย
อืม
เพลงนี้
ฉันเป็นอย่างเงี้ยมันก็คน
เหมาะเหมาะกับนิวตี้
เออมันเหมาะมากเลยอ่ะคือปล่อยมาเลยมัน
พูดแล้ว คือ
ตรงตัวมาก
คือ
ยังไงคะครูเก๋
อืม
character เขาเลยเนาะ
ค่ะใช่
ครูเก๋ว่าการแสดงเมื่อกี้แบ่งเป็นสองช่วง
เนื้อ
คือช่วงฟีบกับช่วง
อืม
พอง
บาน
ที่บาน
ที่ ไม่มีช่วงจะบานนะ
บานตูมใช่ไหมคะ
เออคือคือช่วงช่วงที่
ไม่ไม่ใช่ซูมนะ
แต่แต่ครูเก๋ก็เคยเป็นนะคะสำหรับการเป็นการ perform ที่เราไม่มั่นใจในภาษาของ
บานแหละ ค่อยๆบานแง้มแง้มแย้มก่อนก็ได้
แบบไหนพี่
เรา ในภาษาของเขาโทษ แล้วก็เออมันก็จะเป็นช่วงฟีบนี่แหละ
อะไร นี่ก่อนบิ้วก่อนบิ้ว
ครับ
แต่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 เดี๋ยวเราเราจะมีการทำงานกันตรงนี้
ก่อน
แล้วก็อีกอันนึง ครูบีทำให้ครูเก๋นึกถึง exercise อันนึงขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้นิวตี้ก็คือว่าก่อนหน้าจะเข้าสู่การแสดงเนี่ยนิวตี้น่าจะ warm ตัวเองด้วยการ คิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ สักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าเพลง
ค่ะ
ทำเป็นประจำเลยนะลูกทำให้เป็นประจำก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับคนนั้นคนนี้แล้วค่อยมาเข้าเพลง มันจะอยู่ มันจะแบบมาพอดีเลย
อืม
อย่างนี้คืออาจจะช่วยได้ในแง่ของการแก้ไข แล้วก็ช่วงฟีบเนี่ย ไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมาย ไม่มีอารมณ์ปุ๊บเนี่ย ก็คือจบ แต่พอช่วงบานเนี่ย
โอ้
มันมา
มาเต็มที่เลย
อะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งอันนี้เข้าใจเลย เพราะว่าบางทีความหมายในภาษาอังกฤษบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าเขาแปลว่าอะไรเนี่ย มันก็เลยทำให้เราไม่ feel ได้เนอะอย่างอย่างช่วงแรกเนี่ย
มันจะสื่อยังไง
คือเวลาที่โฮมีทำไมเราต้องการให้คนโฮเรา เพื่อเราต้องการการ support การสนับสนุน การให้กำลังใจ เขาร้องตลอดเวลาว่า hold me hold me hold me
ถ้าถ้าถ้านึกถึง
อืม